बुद्धं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
संघं शरणं गच्छामि।
संघं शरणं गच्छामि।
द्वितीयं बुद्धं शरणं गच्छामि।
เมืองนาลันทานะกำลังจะเข้าไปบูชา สักการะนะฮะพระองค์ดำนะฮะซึ่งเป็นชื่อที่คนไทยตั้งให้เพราะว่าเป็นพระหินแกรนิตสีดำนะครับ ซึ่งบริเวณด้านหน้าทางเข้านะฮะก็ มีพระองค์ดำขาย
संघं शरणं गच्छामि। तृतीयं
ก็อยู่บริเวณที่ประดิษฐานของพระองค์ดำนะฮะซึ่ง ค่อนข้างแคบนะฮะจำนวนคนที่เข้าได้ก็ ครั้งหนึ่งไม่กี่คนนะครับเพราะสถานที่แคบ
धम्मं शरणं गच्छामि। तृतीयं संघं शरणं गच्छामि।
พวงละเท่าไหร่ครับ
พวงละ20 รูปีครับนี่ทำบุญนะครับทำบุญ
20 รูปี เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
แล้วเสร็จแล้วไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอากลับกรุงเทพครับ
อ๋อ
อันนี้เอากลับไปบูชาเป็นของที่ระลึกนะครับ
ครับผมครับ
เรียนเชิญนะคะบ้านห้าเนื่องจากว่าสถานที่คับแคบ
ครับซึ่งองค์ดำองค์นี้นะฮะที่ตัวของ ผิวขององค์นะมีน้ำมันซึมออกมาตลอดนะฮะ
पुरिस
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกา
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังโภคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขา
โตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
โส
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
सन्दिट्ठिको अकालिको येहि पस्सिको ओपनयिको पच्चत्तं वेदितब्बो विञ्ञूहीति। नमो तस्स नियानिकस्स धम्मस्स। इतिपिसो भगवा अरहं सम्मा सम्बुद्धो विद्याचरणसम्पन्नो सुगतो लोकविदो अनुत्तरो पुरिस धम्मसारथि। सत्था देवमनुस्सानं बुद्धो भगवाति। नमो तस्स सम्मा सम्बुद्धस्स। स्वाक्खातो भगवता धम्मो सन्दिट्ठिको अकालिको येहि पस्सिको ओपनयिको वेदितब्बो विञ्ञूहीति। नमो तस्स निय्यानिकस्स धम्मस्स।
ตอนนี้เราอยู่บริเวณทางเข้ามหาลัยนาลันทานะฮะ
नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। बुद्धं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
संघं शरणं गच्छामि।
संघं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि
बुद्धं शरणं गच्छामि। द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि। द्वितीयंपि संघं शरणं गच्छामि। तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि। तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि। तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
इति पिसो भगवा अरहं सम्मा सम्बुद्धो विद्याचरणसम्पन्नो सुगतो लोकविदो अनुत्तरो पुरिस धम्मसारथि। सत्था देवमनुस्सानं बुद्धो भगवाति। नमो तस्स सम्मा सम्बुद्धस्स। स्वाक्खातो भगवता धम्मो सन्दिट्ठिको अकालिको येहि पस्सिको ओपनयिको पच्चत्तं वेदितब्बो विञ्ञूहीति। नमो तस्स नियानिकस्स धम्मस्स।
पाणातिपाता वेरमणि सिक्खापदं समादियामि। अदिन्नादाना वेरमणि सिक्खापदं समादियामि। कामेषु मिथ्याचारा वेरमणि सिक्खापदं समादियामि। मुसावादा वेरमणि सिक्खापदं समादियामि। सुरामेरयमज्जपमादट्ठाना वेरमणि सिक्खापदं समादियामि।
ครับเราอยู่ที่โรงแรมเชเนเกียนะฮะซึ่งจะเป็นที่พักของเราในคืนนี้ครับ ถือว่าเป็นโรงแรม ที่ดีนะฮะ อันดับต้นๆของเมืองนี้นะครับ ครับเราโชคดีมากครับนี่เป็นเหมือนงานแต่งงานนะฮะของ ชนชาวพื้นเมืองนะครับ เขาแห่กันตามถนนอย่างนี้ครับมาที่โรงแรมครับ ซึ่งก็มีวงดนตรี วงมโหรีครับเหมือนบ้านเราเลย แต่ค่อนข้างอลังการนะครับ การแต่งตัวของ วงดนตรีนะ แหมแล้วดูนี่ครับใส่สูทนะครับแต่เต้นกันมันมาก เราจะเห็นโฉมหน้าเจ้าบ่าวแล้วครับตอนนี้
ประตูล็อกออกไม่ได้
แต่ธรรมเนียมของเขาที่นี่ครับน่าสนใจมาก ครับผม รถใหม่1คันด้วยครับแถมเงินสินสอดนะฮะ ได้เมียอีกต่างหากครับน่าย้ายมาอยู่อินเดียมาก
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
ครับหลังจากที่เราออกจากโรงแรมมานะฮะ ตอนเวลา 6:30 นะฮะซึ่งตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดป่ามหาวันนะฮะ โดยใช้เวลา ทั้งหมด3ชั่วโมงฮะตอนนี้ 9:30 นะครับ ซึ่งรถติดมากนะฮะ ปกติพี่ไกด์บอกว่าจะ แค่ประมาณชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงก็น่าจะถึงแล้วนะฮะวันนี้ ใช้เวลาไป3ชั่วโมงครึ่งครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่าด้านในวัดป่ามหาวันเป็นยังไงนะครับ แต่ทางเข้าก็เป็นเหมือนชุมชนนะฮะ ก็มีเห็นวิถีการใช้ชีวิตเลี้ยงวัว ทำเอาขี้วัวมาทำเป็นฟืน
Ariyapuggalā mahā संघस्स। Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Namo tassa aṭṭha ariyapuggalā mahāsaṅghassa.
อันนมยังอัจจังกันติอัจจังกนิกาปจเวกนาปาทังพนามาเสเม ยาวะเดวะสิตัสสะปฏิกาตายะ โอนัสสะปฏิกาตายะ นังสมาตัสสะวะตา สัพพสัมมาสานังปฏิกาตา
ติอายังเหมันโตตุอัสมินจอุตุมหิอัฏฐอุโปสถาอิมินาปะเคนะเอโกอุโปตโตสัมปโต สัตตอุโปสถาวสิทธาอิติเอวังสเบหิอายสมันเตหิอุตุขานังทาเรตกุนังขโนมาอิมัสมิปนะอุโปสตะเก เอโก
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือการสวด
เอโกนะเตวีสตุตระภิกขุสตังภิกขุสตัง
พระโอวาท ปาติโมกข์นะฮะ เป็นการชุมนุมของสงฆ์
สนิปติตาโหติติสเปหิอายสมันเตหิภิกขุกุณนาปิทาเรตัพัง
ซึ่งเป็นการทวนศีลนะฮะ ซึ่งน้อยครั้งมากที่เราจะได้ดูส่วนใหญ่จะไม่เปิดให้
ภิกขุนีนะโมวะโดปนาอิดานิตาสังนทิตายานาติติตกโนกาสานังปุบักกิจานังกตตานิกรโนกาสานังปุบักกิจานังปกติยาปรินิตตาเอวันตังนววิทังปุบักกิจังปรินิทิตังโหติ
ประชาชนหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาได้ชมนะฮะ ซึ่งจะมีพระผู้ทวน สวดเพียงแค่องค์เดียวนะฮะและมี
นิทวิเตจะปุปกิเจสเจโสดิวโสจาตุจสีปน
พระผู้ทวนนะฮะว่า
รสีสามุขีนมัญญตโรยถายอุโปสโทปนรโส
ถูกหรือเปล่าถ้าผิดก็จะทักทันทีนะครับ
ยาวติกาจะภิกขุกมปตาสังคุโปสทารหะจัตตโรวตโตวะอาติเลกาปกตตาปรายิกังอนาปนาสังเขนวะอนุกิตาเตจะโคหตปาสังอวิตวะเอกสิมายังจวิตาเตสัญจวิกาลโภยนาดิวเสนาวัตุสภากาปัตโยเจนวิทยันเตเตสัญจหตปาเสหตปาสโตภิกรโน ตุเมพันเตสังโฆ อัญยุปสโทปันมรโส ยันติสังฆสะปะตะกัลลังสังโฆอุปสถังกรยาปาติโมขังอุดิสยา กิ
ก็ ประวัติโดยย่อนะฮะของสถานที่แห่งนี้นะฮะคือ สมัยพุทธกาลนะฮะคือเมืองเนี้ยครับ ฝนไม่ตกมาเลยครับเป็นเวลา7 ปีนะครับ ทำให้เกิดโรคระบาดนะฮะโรคห่า ก็ทางอำมาตย์ของเมืองนี้ก็ได้ไปทูลพระราชาให้เชิญ สมเด็จพระพุทธเจ้านะฮะมาโปรดที่นี่นะฮะ ก็ได้ไปเชิญพระองค์มาพอสมเด็จพระพุทธเจ้าข้ามแม่น้ำมานะครับ ฝนก็ได้ตกลงมาในบริเวณ เมืองนี้นะครับหลังจากที่ไม่เคยตกมาเลย7 ปีนะครับ ซึ่งพอมาถึงบริเวณนี้นะฮะพระพุทธเจ้าก็ได้ ประทับอยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็ให้ พระ อานนท์นะฮะ ทำน้ำมนต์ แล้วก็ไปพรมให้ทั่วนะครับ และเมืองนี้ก็พ้นจากโรคภัยนะฮะ อันนี้เป็นที่มาของ การทำน้ำมนต์นะฮะครั้งแรก ในพระพุทธศาสนาครับ ครับหลังจากที่สอบถามพี่ไกด์มานะฮะว่าตรงนี้นะฮะ พระเจ้าอโศกได้มาสร้างไว้นะครับเป็นเสาถึงจะเรียกว่าเสาอโศกนะฮะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยตรงนี้บริเวณนี้เป็นบ้านคนนะฮะ สังเกตจากรอยนี่นะฮะ นี่ครับ เมื่อก่อนดินจะท่วมอยู่ประมาณนี้นะฮะเห็นไหมสังเกตว่าจะมี รอยคนเขียนมือบอนเขียนนะฮะ ซึ่งดินมันท่วมขึ้นมาถึงนี่นะฮะ แล้วหลังจากที่รัฐบาลเวนคืนที่ได้นะฮะก็เลยขุดลงมานะฮะ จนเจอสถานที่แห่งนี้ครับ เมื่อก่อนนี้ฮะบนยอดนี้ครับเคยมีบ้านคนอยู่ครับ ก็ได้เวนคืนที่ไปไล่ที่ออกไปนะฮะ ซึ่งชาวบ้านเขาก็ไม่ได้รู้ครับว่าข้างใต้นี้มีอะไรอยู่ นะฮะซึ่งพี่ไกด์บอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยสิงห์ตัวเนี้ยครับ หล่นลงมานะฮะหักออกมา หล่นลงมาอยู่กับพื้นนะฮะ แต่ก็ยังตั้งอยู่นะฮะ หล่นลงมาอยู่ข้างบ้านคนเนี่ยครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ เขาอยู่กันประมาณ 3-4 หลังตรงนี้นะฮะ จากที่เขาบอก ก็เวนคืนไล่ที่ไปแล้วก็ขุดลงมานะฮะ เวนคืนที่ได้ ก็ กว้างอยู่เหมือนกันครับ ก็ขุดลงมาก็เจอสถานที่แห่งนี้ครับ นี่ครับรอยคนมือบอนนะ แสดงว่าเมื่อก่อนนี้ดินคงจะท่วมขึ้นไปสูงถึงประมาณนี้ฮะ รอยระดับคนที่คนยืนได้นะฮะ ที่เขียนถึงนะครับ
सामीचि पटिपन्नो भगवतो सावकसङ्घो। यदिदं चत्तारि पुरिसयुगानि अट्ठ पुरिसपुग्गला ये स भगवतो सावकसङ्घो। आहुनेयो पाहुनेयो दक्षिणेयो अञ्जलिकरणीयो अनुत्तरं पुण्यक्षेत्रं लोकस्साति।